สวัสดีเพื่อนๆเล่นไก่ทุกคนนะครับ และท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทั้งหลายครับผม วันนี้ กับผมถึงวันนี้ตามคำสัญญาครับ ผมแจกไก่ตัวนี้ครับผม เราจะมาแจกไก่ตัวนี้ครับ นี่ครับผม นี่ไก่ต่อผมเอง ตามคำสัญญาตามที่ว่าผมพูดไว้ ว่าผมจะแจกไก่ตัวหนึ่งนี่ตัวนี้เลยครับ ผมเอาตัวของผมเล่นเองเลยให้ ผมจะแจกครับตัวนี้ เดี๋ยวผมเรามาจับดูนะ เดี๋ยวแป๊บนึงผมไปตั้งโทรศัพท์ก่อน เราจะไปดูลักษณะของมันกัน โอเคครับ เรามาเล่กันครับผม เรามาดูกันเลย ลักษณะไก่ครับ ลักษณะไก่ก่อนครับผม เป็นไก่หนุ่มนะ เป็นไก่หนุ่ม ไก่ยังขนยังไม่เต็มเท่าไหร่นะฮะ ยังไม่เต็มเท่าไหร่นะ สะท้อนแสงไปหน่อย ยังไม่เต็มเท่าไหร่นะครับ หางก็ยังไม่สุด หางยังไม่สุดนะ โอ้ร่วงหางก็ยังไม่สุดนี่ครับสร้อยยาวๆครับผมนะแข้งแดงนะเดือยพอตุ่มนิดๆนะพอตุ่มเดือยพอตุ่มประมาณนี้นะก็ใครที่ชอบใครที่สนใจตัวนี้ก็คอมเมนต์มาเลยครับผมคอมเมนต์เขียนเบอร์โทรก็ได้ครับผมเดี๋ยวผมจะหยิบฉลากนะ ผมจะหยิบฉลากประมาณคลิปนี้ผมจะตั้งไว้ประมาณเดือนหนึ่งประมาณนะครับเดือนหนึ่งแล้วก็ผมจะมาหยิบฉลากรายชื่อ ว่าใครเป็นผู้โชคดีว่าได้ไก่ตัวนี้ไปนะฮะนะเราใครเป็นผู้โชคดีนะ ว่าใครได้ไก่ตัวนี้หงอนลื่นดีฮะมันเป็นไก่หนุ่มไก่ร้องไก่เล่นอยู่นะฮะใครที่ชอบมันก็คอมเมนต์มา ตัวนี้แจกครับแจกไม่ขายแจกอย่างเดียวผู้ตอบรับแน่นอน รับรองว่าได้กำขาแน่นอนครับแต่ที่บ้านผมอ่ะมันไก่มันฉลาดเกินไม่มีไก่ให้ต่อหรอกที่นี่น้อยมีไก่น้อยเนาะใครที่ว่าชอบก็คอมเมนต์มาเขียนชื่อและเบอร์โทรทิ้งผมไว้เดี๋ยวผมจะหยิบฉลากเดี๋ยวผมจะโทรตามว่าที่อยู่อะไรอะไรนะแล้วก็ค่าส่งผมไม่ออกนะค่าส่งออกเองนะเดี๋ยวผมให้ไก่ไปแต่ค่าส่งเองนะครับนะค่าส่งเอง ก็ภาคใต้ก็อยู่ประมาณ400ประมาณนั้นนะครับภาคใต้ ถ้าว่าภาคกลางอยู่ประมาณ 700-800 ถ้าภาคใต้ก็ประมาณ 400-500 ประมาณนี้ครับแล้วแต่ ว่าอยู่แบบไหนนะ เดี๋ยวต้องอีกทีนึงแต่ว่าโดยประมาณก็ใต้ภาคใต้ก็อยู่ประมาณ 400-500 ภาคกลางก็อยู่ประมาณ 700-800 ประมาณนั้นแหละแต่ว่าไปภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยอยู่ประมาณ900หรือ 1,100 ประมาณนั้นครับค่าส่ง นะ เขาตีเป็นภาคลองคิดดู วันนั้นผมส่งไปกาญจนบุรีก็อยู่ กาญจนบุรี900นะกาญจนบุรีจันทบุรีเนี่ยราคาเดียวกัน มันจะเป็น แบบว่าเขาคิดอย่างนั้นแหละครับ ก็ตัวนี้ใครที่ว่าชื่นชอบและก็สนใจ ที่จะเอาไปเล่นนะฮะพร้อมเล่นได้เลยครับตัวนี้พร้อมเล่นได้เลย ไก่ ตั้งหลักกี่หลักก็ขันทุกหลักนะฮะตัวนี้ ถ้าว่าชื่นชอบก็คอมเมนต์มาเขียนชื่อ ไม่ต้องเขียนชื่อแต่ว่านั้นก็เขียนเบอร์โทรมาอย่างเดียวเดี๋ยวผมไปติดผมจะโทรกลับเองเดี๋ยวผมจะ เขียน ราย เบอร์โทรไว้แล้วก็ผมจะใส่กล่องแล้วก็ผมจะมาหยิบฉลากให้ดู ว่าได้ใครได้ท่านใดนะ แล้วก็ผมจะหยิบฉลากไว้ประมาณสัก3ชื่อนะสัก3คน3รายชื่อประมาณนั้นอ่ะแต่คอมเมนต์แต่ ต้องมีการติดตามของผมด้วยนะต้องกดติดตามด้วยถ้าไม่มีกดติดตามผมถือว่าสละสิทธิ์นะเอาเฉพาะคนที่กดติดตามผม เท่านั้นนะครับสมาชิกของผมทั้งนั้นเป็นสาวกของผมเท่านั้นที่ว่าจะได้ไก่ตัวนี้ไปถ้าไม่มีคนนี้ชื่อนี้ไม่มีผู้ติดตาม ผมถือว่าสละสิทธิ์ไปนะครับผม ก็ฝากกัน มี สมาชิกในบ้านก็ถ้าอยากลุ้นชิงโชคไก่ตัวนี้ก็ ติดตามไว้ติดตามผมไว้แล้วก็เขียนชื่อมากี่ชื่อก็ได้ครับสำหรับ คนหนึ่งนะฮะกี่ชื่อก็ได้ข้างบ้านอะไรในบ้านอะไรก็สามารถที่จะลงได้หมดเลยนะครับผม คอมเมนต์มาได้หมดเลยผมจะเก็บรายชื่อทุกคนเลยครับผม ไม่ว่าจะเป็น คุณจะมีโทรศัพท์10เครื่องคุณก็โชค ดวงของคุณไปคุณสามารถลง10รายชื่อคุณมีโทรศัพท์20เครื่องคุณก็มี20ชื่อในฉลากของผมเนาะ นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับผม ผมเล่นอยู่ตัวนี้ผมเล่นอยู่ ผมคัดมาแบบ เก็บไว้อย่างดีแล้วตัวนี้ มัน หงอนปางทั้งสองอันแล้วหงอนปางทั้งสองคู่ เป็นหงอนคู่ตรงนี้เลยครับผมหงอนปางคู่ หงอนปางนี่หงอนปางนะ คิ้วก็เข้าปากเข้าหงอนอยู่ ไทยถอยไขว้นะฮะยังเป็นลูกไก่นะยังขนหัวยังดำอยู่นะครับ ขนหัวยังดำอยู่ครับผมขนหัวยังไม่หมดนะเป็นลูกไก่แต่ว่าสู้หัวใจดีครับ หัวใจดีสู้ลูก ครับดูเครื่องของมันนะ สร้อยยาวๆยาวๆเนี่ยแล้วตอนนี้ดูหล่อนะดูหล่อถ้าว่าขนเต็มเมื่อไหร่จะหล่อมากเลยครับผมอันนี้หางยังไม่สุดหางชัย หางยาวแค่อยู่ประมาณนี้เองครับเนี่ยหางชัยอยู่นี่เอง ยังไม่สุดนะ แต่ว่าหัวใจดีสู้ดีตีปีกเล่นปีกดี ลีลาดีนะครับ ตัวนี้ ก็ ผมให้แล้วของไม่ใช่ว่าของธรรมดาเนาะมันต้องมีเด็ดนะที่ผมให้ไปนะถ้าว่าของไม่ดีผมก็ไม่ให้นะ ใครที่ว่าชอบก็ นั่นแหละครับมี20เครื่องในบ้าน ก็ส่งชื่อลงมาให้หมดเลยครับ เม้นมาให้หมดลงเขียนเบอร์โทรมาก็ได้เดี๋ยวผมจะหยิบฉลาก ทำฉลากใส่กล่องหยิบกันเลย แต่ต้องมีรายชื่อที่ติดตามผมเท่านั้นนะที่ผมให้นะ ถ้าไม่มีติดตามผม ถือว่าสละสิทธิ์นะ เฉพาะสมาชิกที่อยู่ ในช่องของผมนะ คุณเห็นแล้วคุณกดติดตามไว้ คุณก็เม้นมา แล้วก็ผมก็ จะ หยิบฉลากแล้วก็ว่าจะได้ไข่ผมให้ไป แล้วก็ตัวเมียก็อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวผมจะ ทำ ฉลากเหมือนกันเดี๋ยวผมจะถือว่าให้ไข่เอาสายเลือดของมาเลเซียเลยอันนี้ก็สายเลือดมาเลนะเป็นลูกของมาเลเลยนะเนี่ย ลูกของมาเล มาเร็วครับขันแป๊บเดียวมาแต่ว่า ไก่ที่บ้านผมยังว่าเนาะฉลาดเกิน เหนื่อยผมก็เหนื่อยนะท้อไปไม่ท้อไปแล้วไม่ได้ไปแล้วไม่ได้ เบื่อเหมือนกัน ใครว่าอยากได้ก็เอาไปเอาให้เลย ไม่ต้องเขามาถามซื้อเยอะนะมาถามซื้อผมบอกว่าหมดแล้ว เหลือตอนนี้ผมกะว่าจะแจกให้ ผู้ติดตามผมนะสาวกของผมอะผมกะว่าจะแจก ก็เลย เอาเลย ให้เลยวันนี้ ผมว่าได้แล้วแหละน่าจะผ่านแล้วตัวนี้ก็แจกได้เลย อยู่ที่ผมตั้งใจแล้วว่าตัวนี้ผมจะแจกแต่ว่าไม่มีเวลาทำคลิปเท่านั้นเอง วันนี้ก็มีเวลานิดหน่อยก็ ไม่เลย หางใหญ่นะหางใหญ่ โอเคนะใครที่ว่า ยังไม่ติดตามผมอ่ะก็กดติดตามแล้วก็ส่ง เบอร์โทรมาเม้นเบอร์โทรมาหรือไม่ก็ ผมสามารถติดต่อกลับไปได้นะแล้วก็เม้นเบอร์โทรอย่างเดียวเดี๋ยวผมโทรกลับไป ว่าคนนี้คนนี้คนนี้ ถ้าว่าเขียนที่อยู่มาผม เขียนชื่อที่อยู่ผมต้องเขียนในกระดาษ แล้วก็มาม้วนมันทำให้ผมมัน เขียนยากหน่อยช้าช้าหน่อยถ้าว่าเม้นกันเยอะๆนะ ผมพอได้เขียนแล้วนะถ้าว่าเขียนเบอร์โทรเนี่ยมันง่ายกว่าผมจะได้ไล่ทีละเบอร์ทีละเบอร์ทีละเบอร์แล้วก็เผื่อจะม้วนแล้วก็ผมจะโทรไป ว่าคุณเป็นผู้โชคดีนะว่าจะได้ไก่ตัวนี้ไปที่คุณ คอมเมนต์มา แล้วก็ค่ารถของคุณคุณก็แจ้งผมก็คุยกับผมว่าคุณอยู่จังหวัดไหนอยู่ที่ตรงไหน แล้วก็ผมจะถามที่อยู่แล้วผมจะจัดส่งไป แต่ค่ารถคุณออกเองนะผมไม่มีตังค์จะให้ <laughs> ผมไม่มีตังค์จ่ายค่ารถให้หรอก <laughs> ผมตังค์ไม่พอ แต่ว่าให้ไก่ไปแล้วแล้วก็เอาค่ารถไปคุณออกเองแล้วกันนะ นี่ตัวเนี้ยผมเล่นอยู่ตัวเนี้ย เสียงขันแบบนิ่มๆนะเสียงไม่หยาบ เสียงไม่หยาบ เดี๋ยวฟังเสียงขันสักคำหนึ่งนะ เดี๋ยวทำให้มันขันสักหน่อย เดี๋ยวผมจะออกให้มันขัน เอ้ยขี้แล้ว
ไม่ได้ของมา ก็ได้ไม่ครบ ก็ได้ไม่ครบตังค์คิด ไปเข้านะบางทีก็ไปเข้า ต้องบอกว่าเคลียร์หนี้ก่อนไหม เนาะมันต้องทักไปอย่างนั้นแหละก่อนจะพัฒนาก่อนจะไป เอาเคาะไปทำอิบาดัตกับอัลลอฮ์นะเคลียร์หนี้ก่อนไหม แต่ว่าก็ไม่ใช่หนีหนีเนาะแต่เห็นว่า
ไม่แต่ถ้า
ก่อนละมั่นแล้วจะไปก่อนเลยไง
คือไม่ เพราะว่าให้มาเสร็จ
ค่อยอะไรที่เหลือค่อยกลับมาจ่ายก็ว่ากันไปเวลาบอก
ไม่ขันครับผม โอเคนะครับเพื่อนๆก็ฝากกันติดตามผมไว้นะ และรายชื่อทั้งหมดที่เม้นมากี่เบอร์โทรทั้งหมดนะครับที่ผมจะเขียนลง ในกระดาษแล้วผมจะหยิบฉลากว่า ใครเป็นผู้โชคดีในไก่ตัวนี้นะครับ นะใครเป็นผู้โชคดีแล้วก็ ต้องกดติดตามด้วยถ้าเป็นผู้โชคดีแล้วต้องมีคนเป็นผู้ที่ติดตามด้วยถ้าไม่ใช่ผู้ติดตามผมถือว่าเป็นคนสละสิทธิ์นะฮะ ก็คุณจะมีโทรศัพท์20เครื่องคุณก็ได้20 รายชื่อ คุณจะมีโทรศัพท์30เครื่องคุณก็ได้30รายชื่อนะ แล้วแต่คุณใช้วิธีไหนคุณมีกี่เครื่องมีกี่รายชื่อก็ลงมาให้หมดทุกเครื่องมา แต่อย่างเดียวคือต้องมีคำว่าติดตามผมไว้อยู่ในเครื่องผม ถ้าไม่มีคำว่าติดตามผมถือว่าคุณสละสิทธิ์นะครับ ไก่ตัวนี้หงอนปาง2คู่ นะ ไก่ตัวนี้ผ่านแล้วครับแต่ว่าที่จังหวัดอื่นอ่ะที่ไก่เยอะๆผ่านมากเลยตัวนี้ แต่บ้านผมอ่ะมันมีน้อยมันเล่นยากหน่อย ไก่ที่บ้านผมมันฉลาดเยอะ ผมก็เลยแบบบางทีไปไม่ได้ไปไม่ได้มาแต่ไม่เข้ามาแต่ไม่ตีผมเบื่อแล้วเนี่ยเริ่มเบื่อแล้วนี่เริ่มเบื่อกับการเล่นไก่แล้วนี่ <laughs> แต่ว่าพอไปที่อื่นโอเคอะ แต่ตัวนี้ไปตั้งที่ใดก็คู่เข้ามาตอบทุกครั้งนะครับแต่ว่ามันไม่เข้ามาตีหรอกมันไม่เข้ามาตีเอง ผมไม่รู้จะทำยังไง ผมว่าผมจะเล่นตัวเมียแล้วผมไม่เล่นแล้วตัวผู้เล่นยากเกินไปครับผม เหนื่อยไปแล้วไม่ได้ไปแล้วไม่ได้มันเหนื่อยมันท้อ แต่ว่า ก็อย่างว่าเดี๋ยวก็เอาตัวเมียไปตั้งเดี๋ยวเอาตัวฉลาดออกก่อนแล้วก็ ปีหน้าค่อยเล่นใหม่เอาตัวที่ฉลาดฉลาดออกกับตัวเมียก่อนเราไล่เก็บ พวกที่ฉลาดฉลาดออกจากในฝูงก่อน แล้วก็ปีหน้าเราค่อยเล่นไก่ตัวผู้ใหม่ สาปีนี้คงไม่เล่นนะเล่นไม่ได้ไม่ทันแล้วไก่เสียหมดแล้ว ผมเองก็ไปทำเสีย2ที่เหมือนกันนะจากที่ว่าผมไปต่อได้ไป test ไก่ใหม่ที่ว่าเขา ที่ผมจะส่งให้เขาไป test ดูไป test แบบไปลองไก่ดูพอไก่ใหม่อย่างว่ามันไม่เชื่องอะเนาะ พอเข้าไปจับไก่กลับมันร้องจอกจากจอกจากกระตากกันแบบสะเทือนในป่ามันก็เลยทำให้ ไก่ป่าที่อยู่บริเวณนั้นน่ะตกตื่นแต่ตกใจแล้วก็เป็นไก่ที่ฉลาดไปเลย มันพลาดที่ผมเองอ่ะมันไม่น่าเช็คไก่ก่อนนะจริงๆมันเช็คแบบนั้นไม่ได้ มันทำให้ไก่ที่เรา จะไปต่อตัวที่ว่าไก่ป่าที่เราจะไปต่อมันรู้ มันระแวงซะแล้ว ก็ ทำให้ ไก่ที่ดีๆเสียหมดเลย เสียดายมากเลยครับ พลาดที่ผมเองอ่ะ โอเคนะครับผมก็ฝาก ติดตามของ บางแวคนใต้สองภาษาด้วยนะ นี่เป็นลูกไก่นะตัวนี้ยังคอยัง หัวยังดำๆขนลูกไก่ยังไม่หมดทีนะ ตัวนี้ โอเคนะครับผม แล้วก็แจกครับตอนนี้แจก เน้นครับว่าแจกนะครับตอนนี้ไม่ขายเด็ดขาดเลยครับ ไม่ขายแจกอย่างเดียว สวัสดีครับ